กูจะก้าวย่างลงตรงไหน อุ้งเท้าขย่มธรณีไหวหวั่น สั่นสะท้านทั่วแคว้นแดนสวรรค์ อันสะเทือนเลือนลั่นพิภพทั่วหล้า แกร่งกล้าบารมีบุญเหนือสรรพสิ่ง เจ้าแห่งป่าพงไพรในธานิน ดับมลทินไสยเวทสิ้นมลาย ให้ดวงจิตวิญญาณได้เกรงขาม เลื่องลือนามทุกแห่งหนจำนนหมาย กูจักเป่าประกาศศักดาแห่งลวดลาย กูมุ่งหมายนำความดีท้าสิ่งไม่ดี กูจะปราบพวกทรพีให้ราบคาบ กูจะปัดเป่าไอ้พวกหวังไม่ดี ไอ้พวกสิ้นเนื้อทำเลวทั้งหลาย